วันนี้ได้ข้อสรุปเรื่องของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยคุณจุลพันธ์ประชุมเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็ออกมาบอกว่าจะเปิดโอกาสให้ ทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับ ประมาณสิ้นเดือนมีนาคมปี 68 และ ผ่านกระบวนการคัดกรองแล้วเนี่ยก็จะประกาศประมาณไม่เกินกรกฎาคมปี 68 นะครับมิฉะนั้นแล้วเนี่ยในระหว่างที่มีการทำและก็คัดกรองบัตรของเดิมยังใช้ได้อยู่ปกตินะครับ ทีนี้พอบัตรของเดิมยังใช้ได้อยู่ปกติมีการเปลี่ยนแปลงครับ คือคุณจุลพันธ์บอกว่ากลุ่มคนที่ได้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐเดิมอยู่แล้ว 14.5 ล้านคน คุณไม่ต้องลงทะเบียนใหม่แล้วนะครับ รัฐจะเอารายชื่อของคุณและสิทธิ์ของคุณไปผ่านกระบวนการคัดกรอง สบายใจได้มิฉะนั้นแล้วสรุปก็คือคนที่ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเดิมไม่ต้องลงทะเบียนครับ 14.5 ล้านคน แต่เอ้าใครที่ยังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือยังไม่เคยมีหรือพลาดจากครั้งที่แล้วไปนู่นนี่นั่นนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยต้องลงทะเบียนใหม่ แต่จะลงรูปแบบไหนแล้วลงที่ไหน เดี๋ยวรัฐจะประกาศอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณต้นปีหน้าเขาจะประกาศนะว่าจะให้ลงเมื่อไหร่อะไรยังไงบ้างนะครับ ส่วนเกณฑ์ เกณฑ์เนี่ยคร่าวๆนะยังคงเป็นเกณฑ์เดิม ก็คืออายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับ รายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี มีทรัพย์สินในวันที่ตรวจสอบไม่เกิน 100,000 บาท ไม่มีวงเงินกู้ซื้อรถ 1 ล้านบาทขึ้นไป และไม่มีวงเงินกู้ซื้อบ้าน 1 ล้านบาทขึ้นไป ไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ อันนี้คือเกณฑ์เดิมคร่าวๆนะ มันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะ เดี๋ยวใกล้ๆประมาณต้นปี เขาจะชี้แจงมาเป็นข้อๆ อันนี้คือคร่าวๆนะครับ แต่ทีนี้มีปรับเปลี่ยนครับ มีปรับเปลี่ยนคืออะไร โดยปกติแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับ พอใครได้แล้วเนี่ยได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วเนี่ยก็ใช้ไปตลอดเรื่อยๆ แต่รอบนี้พอทำใหม่เสร็จสับปั๊บเขาจะมีการทบทวนทุกๆ 8 เดือน หรือทบทวนอยู่ตลอดเวลาว่าเป็นคนจนจริงไหมไม่จนจริงไหมเพื่อจะป้องกันไอ้พวกจนไม่จริงเข้ามานะครับ ก็จะมีการทบทวนเรื่อยๆเบื้องต้นก็คือ 8 เดือน และที่สำคัญสิทธิ์ในบัตร อ้าวมันยังคงจะเป็น300อยู่ไหมและที่สำคัญก็คือว่าไอ้บางอันที่ไม่ได้ใช้เช่นค่าก๊าซค่าเดินทางที่ มันมีคนใช้น้อยมากเนี่ยจะปรับเปลี่ยนมาเป็นช่วยเหลือยังไงเขาก็จะไปประชุมกันเหมือนกันแต่ที่แน่ๆเอาวันลงก่อนแล้วกันนะสิ้นมีนา68โอเคไหมทุกคนคนเก่าไม่ต้องลง ลงเฉพาะคนใหม่โอเคนะครับลงช้าไปหน่อยติดงานนะขออภัยทุกคนครับ